แล้วก็สินค้าคุณภาพ เพราะว่าเรามีความชำนาญ มาประมาณสัก 42 ปีแล้วปีนี้ ส่วนใหญ่ผมวิ่งออกไปซื้อทั่วกรุงเทพและปริมณฑล
ครับผมธุรกิจ
อยู่ได้ฮะเพราะ ผมคือต้นทางของร้านหนังสือ ผมไม่ใช่ปลายทางที่มารับไปขายอะไรอย่างนั้น ผมเป็นคนหาสินค้าเข้ามา แล้วก็ขายเองอะไรอย่างเงี้ย
คืออะไร
อ่านด้วยครับ เพราะผมชอบหนังสือครับผมมีความสุข
อ๋อเป็นคนที่ชอบหนังสือ
ผมซาบซึ้งกับตัวอักษรนะ
อืม ในย่านเยาวราชที่เป็นแหล่งการค้าสำคัญของเมืองไทย มีชายไทยเชื้อสายจีนท่านหนึ่งที่หลงใหลในการทำธุรกิจหนังสือมือสอง ชายผู้ที่บอกว่าตัวเขาเองรักหนังสือและซาบซึ้งในตัวอักษร เขาเริ่มต้นจากการเป็นพ่อค้าขายส่งหนังสือให้แก่ผู้ซื้อในย่านเยาวราช จนกระทั่งขยับขยายกลายมาเป็นเอเย่นต์อิสระที่ส่งหนังสือตามออเดอร์ให้แก่ลูกค้า เป็นเวลานานกว่า 40 ปีแล้วที่เขายืนหยัดอย่างมั่นคงท่ามกลางกองหนังสือกองโตของเขา เรื่องราวของชายผู้เป็นอีกหนึ่งตำนานของธุรกิจร้านหนังสือมือสอง เฮียฉาย ผู้ที่ไม่ได้ขายเฉพาะหนังสือภาษาไทยเท่านั้น แต่ในร้านของเขายังมีหนังสือภาษาจีนและหนังสือภาษาอังกฤษอีกมากมาย เขาเปิดร้านขายหนังสือมือสองจำนวน2คูหา อยู่ในตอกมะขาม2ไม่ไกลจากวงเวียน 22 กรกฎาคมมากนัก ในร้านของเขาอัดแน่นไปด้วยหนังสือจำนวนมาก ที่รอคอยผู้ซื้อมารื้อค้น วันนี้เพจวรรณกรรมรีวิวโดยอาคนกล่อง ขอนำเสนอเรื่องราวของร้านขายหนังสือมือสองอีกหนึ่งร้าน ผ่านรายการ วรรณกรรมเธียเตอร์ ในตอน ต้นทางของหนังสือที่ถูกเปลี่ยนเจ้าของ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปตามชมกันเลยครับ นิดนึง
อ๋อฉายลายนาฮะ
ครับผม
ใน Facebook ฮะ
ครับ
ครับ
ตอนนี้เราอยู่หน้าร้านร้านเฮียมีชื่อว่าอะไรครับ
อ๋อหนังสือเก่าเยาวราชครับ
มีอะไรขายบ้างตอนนี้
อ๋อก็เป็นหนังสือเก่าพวก หลายๆประเภทฮะ ทุกอย่าง อ่าฮะ
ปกติเนี่ยเฮียได้หนังสือมายังไงมาขายการได้มาของหนังสือเนี่ยมาจากหลายทางไหมครับ
อ๋อ หลายทางครับเพราะว่าเราสมัยก่อนเราเป็นสายส่ง วิ่งซื้อหนังสือแล้วไปส่งพวก ยี่ปัวทั้งหลาย ตั้งแต่อยู่สนามหลวง ก็เลยมาจากหลายทางเพราะว่าแต่ก่อนซื้อแบบ เอาค่าในหน้าอย่างเดียวอะโป๊กเกอร์อะไรพวกเนี้ยเอาค่าในหน้าขายต่อขายส่งเลยเอาความไวเข้าไว้ แต่ตอนนี้เป็นบั้นปลายชีวิต
ครับผม
ก็เลยต้องมาเปิดร้านอันนี้
ครับ
ขายทีละเล่มสองเล่มแต่ก็ยังมีคนมาซื้อไปขายอยู่นะ
ก็คือซื้อมาซื้อจากเราไปขายต่อ
เออ ใช่ค่ะใช่ค่ะ เพราะเราซื้อ ได้เยอะสินค้าได้เยอะ แล้วก็สินค้าคุณภาพ เพราะว่าเรามีความชำนาญ มาประมาณสัก42 ปีแล้วปีนี้
ปีนี้ปีที่42
ค่าทำตั้งแต่อายุ18ค่ะ แต่ว่าตอนแรกๆอาจจะไม่เต็มรูปแบบ อาจจะสมัครเล่นหน่อย แต่หลังๆมานี่เต็มรูปแบบ ตอนนี้60
ครับ
ครับ
แล้วก็หนังสือนี่ส่วนใหญ่เขามาส่งเฮียหรือว่ามียังไงมีสาย
อ๋อมาส่งแทบจะไม่มีนะ
อ่า
ส่วนใหญ่ผมวิ่งออกไปซื้อทั่วกรุงเทพและปริมณฑล
ครับผม
ประมาณนี้
ส่วนใหญ่วิธี ซื้อนี่ยังไงมี พอเรารู้ว่าเขาจะขายเรารู้ยังไงว่าเขาจะขายหนังสือให้เรา
อ๋อ ก็อาจ จะมีการบอกต่อไปเพราะว่า เราขายหนังสือเราก็ต้องไปแจกนำบัตรอะไรพวกนี้
อืม
เพราะว่าเราขายหนังสือเราต้องการประเภทไหน มีก็ติดต่อเข้ามา แล้วก็เรียกเราไปดู
แสดงว่าอยู่ในวงการมานานจนกระทั่งเรารู้ว่ามีแหล่งที่จะหาซื้อ
นานมาก ใช่มีแหล่ง
ได้แล้วหนังสือในร้านที่ได้มาส่วนใหญ่เป็นประเภทไหนหรือว่าเยอะแยะทั่วไป
น่าจะรวมๆหมดนะแต่ถ้าที่มีราคาก็เป็นพวกวรรณกรรมเก่าพวกหนังสือโบราณอะไรพวกนี้ หนังสือแมกกาซีน พวกอะไรพวกนี้แต่ก่อนมันก็ได้กำไรอยู่นะแต่ตอนนี้มันไม่ทำแล้วมันขายไม่ได้แล้วแมกกาซีนอะไรพวกนี้ แต่ต้องเป็นนักแมกกาซีนเก่า สมัยก่อนนักแมกกาซีนใหม่เยอะนะ ขายส่งอะไรเงี้ยเล่มหนึ่งได้5 บาท10 บาทอะไรพวกนี้เดี๋ยวนี้ทำเงินไม่ได้แล้วอย่างพวกตำราเรียน textbook อะไรพวกเนี้ยสมัยก่อนได้กำไรเยอะอยู่ เพราะเราขายส่ง แต่ตอนนี้ ทำเงินไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเปลี่ยนไป นักเรียนเรียน พวก textbook มันเปลี่ยนทุกปีอะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนนี่มัน10 ปี20 ปีเปลี่ยนทีเลยมันก็เลยตำราเรียนพวก textbook นี่ก็เลยจากพี่สู่น้องจากน้องสู่ไปอีกรุ่นหนึ่งมันขายได้ สมัยนี้มันเปลี่ยนเร็วมันก็เลย พวก textbook ก็จะลำบากไงขายไม่ได้แล้ว ครับ
แต่ว่าพวกนวนิยายนี่ขายได้ตลอด
อ๋อขายได้ตลอดฮะนวนิยาย
นวนิยายมีเยอะไหมครับเนี่ย
เยอะมาก
ในร้านเนี่ยเฮียมีถ้าผมเห็นมีอยู่สองคูหา
ครับ
หนังสือรวมในเยอะไหมประมาณ
อ๋อผมไม่ได้นับเล่มนะ
อ่า
เออถ้าเป็นกิโลก็น่าจะประมาณสัก10 ตันได้ฮะ
แล้วราคาขายหนังสือส่วนใหญ่เฮียขายยังไงมีราคาตายตัวมีอะไร
อ๋อส่วนใหญ่ผมก็จะสตาร์ทที่ประมาณ50 บาทขึ้นไป ถึงประมาณเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่น
อ๋อก็มีอย่างนิยายอย่างสมมตินะขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวผมอย่างผมหยิบอย่าง อันนี้นิยายแปลด็อกเตอร์ป๊อปอย่างเงี้ยสมัยก่อนดังมากเฮีย
ครับครับ
อย่างด็อกเตอร์ป๊อปอย่างนี้เฮียขายยังไง
โอ้ขาย100 เดียวค่ะ
ขายละ100 เดียว สภาพแบบนี้คือใบใช่ไหมครับ
สภาพคือประมาณ 8-90% ฮะ
90%
8-90%
ในส่วนตัวนี้ใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วก็มีทุกสไตล์
มีทุกสไตล์ฮะ
หนังสือแล้วหนังสือใหม่แกะซีลมีบ้างไหมมีหลุดมาบ้างไหม
อ๋อมีฮะมีบางคนซื้อไปยังไม่ได้อ่าน
อ๋อ
ก็ขายทิ้งแล้วอะไรเงี้ย
ในส่วนตัวนี้
อาจจะตัวเองไม่ได้ขายแต่ว่าคนอื่นขายให้แทนอาจจะ ประเภทนั้นแต่ว่าไม่รู้มีชีวิตอยู่เปล่าเราก็ไม่รู้ <laughs> บางทียังไม่ได้แกะเลย
ครับ
<laughs>
เฮียอยู่ในวงการขายหนังสือมา40 กว่าปีเนี่ย
ค่ะ
เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรของคนอ่านบ้างไหม
อ๋อก็เห็นครับสมัยก่อนเราก็กำไรง่ายๆเอาค่าในหน้า เพราะว่าเราก็ซื้อซื้อซื้อแล้วไปส่ง พอช่วงบ่ายเราก็กลับบ้านแล้วสบายรับเงินสด เพราะว่ามันเป็นสินค้าเงินสด
อ่า
ก็ช่วงหลังมาก็ต้องปล่อยเชื่อมั่งอะไรเงี้ยมันขายลำบากขึ้นแล้วก็หนีไปแล้วก็เราก็โอเคทิ้งไปเอากะว่าขายง่ายๆไง แล้วก็ส่งบางทีก็ติดบ้างอะไรเงี้ยแล้วมันก็ผ่านไปไงตอนนี้ก็แบบ ไม่ปล่อยเชื่อแล้วส่วนใหญ่ก็ ขายเงินสด เพราะว่าปล่อยเชื่อไปก็อันตรายอยู่
แล้วคนที่อ่านหนังสืออ่ะที่เป็นแบบหนอนหนังสือมาซื้ออย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปเยอะไหม
อ๋อ อ๋อไอ้หนอนหนังสือนี่นะไม่ค่อยเปลี่ยนนะ แต่อาจจะว่าเศรษฐกิจไม่ดีไม่มีกำลังซื้อ
อืม
เออเพราะหนังสือดีๆก็ยังแย่งกันซื้ออยู่นะ เออหนังสือที่มันมีคุณภาพหน่อยคนก็ยังแย่งกันซื้อพวกวรรณกรรมแปลจากต่างประเทศอะไรก็รางวัลโนเบลอะไรอย่างเงี้ย แย่งกันซื้อ นะ เพราะเขาต้องการปกเก่า พิมพ์ใหม่เขาก็ไม่เอา <laughs> เออ
อ่า แล้วคนซื้อหนังสือน้อยลงไหมครับ
อ๋อผมว่าจะบอกว่ามากขึ้นมันเป็นไปไม่ได้ต้องน้อยลงฮะ
คนอ่านหนังสือน้อยลงไหม
คนอ่านหนังสือเนี่ยผมก็ไม่รู้มันน้อยลงหรือเปล่านะแต่จากการขายผมมันขายน้อยลง
ขายน้อยลงไปเรื่อยๆเฮียเป็นห่วงอะไรบ้างไหมเกี่ยวกับธุรกิจการอ่านเกี่ยวกับวงการหนังสือเกี่ยวกับการอ่าน
ขายน้อยลงค่ะ อ่า อ๋อไม่ห่วงนะฮะเพราะเราต้องตามสภาพ
ตามสภาพอยู่
ค่ะเพราะว่าเราอยู่ในโลกสมัยใหม่แล้ว มันมีอีบุ๊กมันมีอะไรเยอะแยะไปหมด ใช่ไหมเออเดี๋ยวนี้เขาไม่จำเป็นต้องมาหาเราเขาก็มีหนังสืออ่าน
อืม
อืม
แล้วทุกวันนี้อยู่ได้ไหมครับในธุรกิจ
อยู่ได้ฮะเพราะ ผมคือต้นทางของร้านหนังสือฮะ ผมไม่ใช่ปลายทางที่มารับไปขายอะไรอย่างนั้น ผมเป็นคนหาสินค้าเข้ามาแล้วก็ขายเองอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแต่ก่อนนี่เราขายเล่มละ100เนี่ย สมัยก่อนขายส่งอาจจะ40แต่ตอนนี้ขายได้100แต่ขายได้น้อยลงสมัยก่อนอ่ะขาย40 30อาจจะขายได้เป็นร้อยเป็นพันเล่ม แต่ตอนนี้มันขายได้น้อยลง แต่ว่ามันผลกำไรมันเยอะกว่าเดิมแต่ว่าขายได้น้อยลง
เฮียมองหนังสือมือสองว่าเป็นยังไงบ้าง
ผมว่ามันถ้าเกิดคนรับไปขายจะอยู่ลำบาก ถ้าคนวิ่งเองหาเองอะไรเนี่ยจะอยู่ได้ ขายส่งจะอยู่ได้ ผมว่าอยู่ได้ แต่อาจจะไม่ดีเท่าไหร่ ไม่ดีเท่าไหร่ ไม่เหมือนสมัยก่อน เพราะว่าเราหาเงินแบบง่ายๆ500 1,000นี่ง่ายๆ เดี๋ยวนี้ มานั่งขายทีละเล่มสองเล่มกว่าจะได้500มันก็เหนื่อยอยู่นะ ว่าต้องสู้กับค่าเช่า เพราะเราไม่มีที่ในเมือง
อ่า
มาสู้กับค่าเช่าเนี่ย สูงอยู่เหมือนกัน เพราะที่ของคนอื่นเขา
อย่างพีคๆเสาร์อาทิตย์นี่คนเดินมาซื้อร้านเฮียเยอะไหม
อ๋อถ้าเกิดเป็นปกตินะ ปกติไม่มีโรคไม่มีอะไรนะ ก็เยอะอยู่นะ
เยอะอยู่
เพราะวันเสาร์วันอาทิตย์นี่เป็นวันที่ผมมีรายได้มากที่สุดในสัปดาห์
แล้วพอช่วงโควิดนี้ก็แย่
ย่า
ตามกันตามสภาพ
ครับ แต่ก็ยังอยู่ได้ เพราะเราเป็นต้นทาง
การ์ตูนมีไหมครับ
มีฮะ แต่ตอนนี้ไม่ work แล้วฮะ
ไม่ work เพราะว่ากำลังซื้อเด็ก
ครับ เดี๋ยวนี้เด็กไม่ใช่ เด็กรุ่นใหม่มันเปลี่ยน
เด็ก
เขาไม่อ่านแล้ว เขาไปดู YouTube หมด เขาขนาดสำนักพิมพ์ขายการ์ตูนยังเจ๊ง <laughs> แล้วร้านมือสองผมจะอยู่ได้ไง โอเค
พูดได้เลยเฮียมีมา
ค่ะโอเคครับ ตรงนี้ก็เป็นนวนิยายรุ่นเก่านะคะ นโยบายเนี่ย รุ่นพ่อแม่นะคะเป็นนิยายรุ่นเก่า
อ่า
ที่หายากอยู่ เดี๋ยวนี้รุ่นใหม่ไม่ค่อยรุ่นใหม่จะอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ ตอนนี้นิยายรุ่นเก่าวรรณกรรม ตอนนี้ก็วรรณกรรมแปล วรรณกรรมเยาวชน เนี่ยวรรณกรรมที่มีชื่อเสียงของเมืองไทย เนี่ย เยอะอยู่ฮะ มาดูไม่เบื่อนะฮะ เยอะมาก
สำหรับหนอนหนังสือนี่น่าจะชอบ
<laughs> ใช่ใช่ฮะ เนี่ย เป็นแถบเลยฮะแล้วตรงนี้ก็เป็นการ์ตูน เนี่ย ตรงนี้ก็เป็นการ์ตูนโบราณการ์ตูนเก่าหน่อยเพราะตอนนี้การ์ตูนใหม่เดี๋ยวนี้ขายไม่ค่อยได้
ครับ
<laughs> ก็เลยมีแต่การ์ตูนเก่าขาย
การ์ตูนเก่ามีคนมาตามหาเยอะ
มีฮะ
เออ
ค่ะ
บางคนอาจจะคิดถึงเล่มนี้แล้ว
ใช่ใช่
อ่า
ในอดีตเขาซื้อไม่ได้ แต่ตอนนี้มีตังค์แต่ราคาก็อาจจะพุ่งขึ้นไปหน่อย
อ่า อย่างดราก้อนบอลอะไรเงี้ยเฮีย
<laughs> ใช่
มีใช่ไหมฮะ
มีฮะ
มีคนตาม
ใช่ มีโดเรมอนรุ่นเก่ารุ่น
วิบูลย์กิจเก่าเลย
แรกๆวิบูลย์กิจเก่าๆฮะ ฮะ ครับ
มีชั้นสองเลยเหรอครับเฮีย
มีชั้นสองด้วยครับ
ได้ครับเฮียพาไปชมชั้นสอง
ครับครับครับ
เห็นบอกว่ามีต้องฝากกระเป๋าฝากน้ำเพราะว่าหนังสือหายบ่อย
อ๋อเพราะว่าเราดำเนินงานคนเดียว
อ่า
เราไม่อยากจะค้นฮะเพราะว่ามันจะเสียลม
อืม อ่าเราก็ช่วยฝากกัน
ก็เลยบอกให้ช่วยฝากหน่อย
อ่า
จะได้หมดปัญหาไปแก้ปัญหาแบบง่ายๆ
แล้วน้ำนี่อันตรายต่อหนังสือ
น้ำอันตรายมากครับเพราะว่าคนถือน้ำหวานมากินกาแฟมากินแล้วมันหกขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม
เราจะมาเรียกค่าเสียหายมันก็เหนื่อยมากนะ
อืม
แล้วคุณก็ทะเลาะกับลูกค้าด้วย รู้สึกว่ามันไม่ work อ่ะ
ก็ถึงว่า
เราป้องกันไว้ก่อนดีกว่า น้ำไม่ให้เข้า
ครับ
ครับ
น้ำไม่ให้เข้ากระเป๋าฝากไว้ใช่ไหมแล้วก็เลือกตามสบายเลย
ใช่ครับ ครับ
จะอยู่กี่ชั่วโมงก็ได้
ได้ครับ เปิดไฟเปิดพัดลมเองเลยฮะ
ครับ
self-service
ครับขออนุญาตพาไปดู
ครับ ครับครับ ครับ ตรงนี้ก็เป็นวรรณกรรมเก่าเยอะเยอะมากครับวรรณกรรมเก่าหาที่อื่นไม่มีนะฮะ
ครับ
เพราะแต่ก่อนนี้อยู่บนห้างเนี่ยผมก็เป็นคนส่งอยู่
อืม
บนห้างพวกเซ็นทรัลพลาซ่าเนี่ยผมก็เป็นคนส่งอยู่ แต่ว่าตอนนี้เขาเสียชีวิตไปแล้ว
อืม
เขาก็เลยทำต่อไม่ได้ ลูกหลานเขาทำต่อไม่ได้ ก็เลยผมก็มาช่วงชีวิตบั้นปลายเหมือนกัน <laughs> นี่ฮะ
เฮียแต่ก่อนเฮียทำสายส่งนี่ชื่ออะไรอะครับ
ฮะ
สายส่งที่เฮียทำนี่ชื่ออะไร
อ๋อผมเป็นสายส่งอิสระฮะ
สายส่งอิสระ
เออเพราะมีคนที่ทำแบบผมก็หลายคนอยู่
ก็คือส่งนิตยสารส่งหนังสือพิมพ์ส่งอะไร
ส่งตามออเดอร์ฮะสั่งมา
ตามออเดอร์ อ๋อ
คุณอยากได้อะไรคุณสั่งมา
โอเคได้
ครับ เนี่ยฮะหนังสือเก่าเยอะครับ แล้วก็เป็นพวกการ์ตูนความรู้ ครับ ฝั่งนี้เป็นการ์ตูนความรู้ฮะ พวก Survival อะไรพวกนี้
ครับผม
เอาตัวรอดในสถานการณ์ต่างๆ
เฮียนี่ อ่านหนังสือด้วยถึงได้รู้ว่าเล่มไหนคืออะไร
ครับ อ่านด้วยครับ เพราะผมชอบหนังสือครับผมมีความสุข
อ๋อเป็นคนที่ชอบหนังสือ
ครับ
นอกจากได้หยิบได้จับแล้วก็ยังได้อ่านด้วย
อ๋อ ผมซาบซึ้งกับตัวอักษรนะ
อืม
เออแต่ไอ้เรื่องนั้นผมก็ไม่ค่อยซาบซึ้งเท่าไหร่เวลาจับหนังสือ
ไม่เป็นไร
<laughs> เพราะบางทีมันเก่ามากอะไรเงี้ยก็จับลำบาก
อ่าแต่ว่า เราอ่าน
เราอ่านแล้วรู้สึกซาบซึ้งกับตัวอักษร
ตุสไตล์ไหนที่เฮียชอบมากหนังสือจีนไหม
อ๋อผม
เรื่องแปลจีนไหมกำลังภายใน
ไม่ ฮะ
เฮียชอบสไตล์ไหน
ผมชอบสไตล์พวกอะไรเรื่องชีวิตอะไรพวกเนี้ย เรื่องชีวิตเรื่องประวัติศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยอ่าฮะเป็นปรัชญาอะไรเงี้ยที่มันรู้สึกเข้าใจยากๆหน่อย
อืม อ่า อ่า อ่า
ปรัชญาพวก ของชีวิตอะไรพวกนี้
มันให้ความรู้มันให้ความคิด
เออแล้วก็เป็นพวกฝ่ายซ้ายอะไรพวกนี้
โอเคได้
ใช่ สะท้อนปัญหาชีวิต
ได้ครับ
ครับ ลองดูฮะแล้วก็มีภาษาอังกฤษเยอะฮะ
มีภาษาอังกฤษด้วย
ครับ มีนิยายมี textbook อะไรพวกนี้ก็มีฮะ เออแล้วก็มีพวก เกมเฉลยเกมต่างๆสมัยก่อนนี่ไม่ขายส่งหมดเลยนะเนี่ย <laughs> เพราะไปอยู่สวนหลวงสวนจตุจักรอะไรพวกนี้มันจะอยู่หมด
อ๋อมีหนังสือภาษาอังกฤษด้วย
เอามีด้วยฮะฮะ เยอะอยู่ฮะ
ส่วนใหญ่ไม่ได้ติดราคาไว้แล้วเฮียคิดยังไง
อ๋อก็ประมาณ100ฮะ50 100อะไรอย่างนี้
นี่เขาซื้อจากที่ซูย่ามาเลย
เออ ครับหลายร้อยอยู่เล่มหนึ่งแต่เราก็ขายดูหน้าคนนะ
244 ดูนะดูนะคนคือลูกค้าประจำ
ไม่มีตังก็ถูกหน่อย
อ๋อโอเค
<laughs> ถ้าเกิดถ้ามามีตังค์เยอะๆก็ซื้อพื้นฐาน
อย่างนี้ถ้าเด็กๆมาเด็กๆมาซื้อ
ก็อาจจะถูกหน่อยฮะไม่
ถูกหน่อย
เราดูว่า ถ้าเกิดไม่มีเงินเนี่ยคุณขายแพงก็คงจะขายยากอยู่เนาะอืม
อ่า ก็คืออยากให้คนได้อ่านหนังสือด้วย
ใช่ใช่ใช่เราพยายามจะขายได้อะ พยายามขายได้เนี่ยครั้งนี้ก็มีฮะพวก fiction อะไรตั้ง textbook พจนานุกรมเนี่ยเป็นชุดเลย
โอ้โห
เป็นโชว์ได้เลยฮะ
นี่ มีพจนานุกรมมาโอเคเดี๋ยวเฮียหยิบโชว์ให้หน่อยรู้หน่อย
ครับ
โอเค
เป็นชุดเลยฮะ
เป็นชุดเลย
New Standard Encyclopedia
แล้วอันนี้ขายแพงไหมเฮีย
ไม่แพงฮะ เล่มหนึ่งประมาณ200
อ๋อ
เป็นชุด
ได้
เลือกได้ฮะมาเต็มที่เลยฮะไม่มีปัญหาเออ ซื้อเยอะอยู่ฮะ
โอ้เยอะจริงๆอย่าง
อืม ฮะมี
แว่นแก้วของอันนี้ของประเทศนี่เท่าไหร่ครับ
อืม อืม นี่ก็ไม่เกิน100ฮะ
ก็คือสนใจเล่มไหนหยิบลงไปก่อน
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวไป
ราคาต่อรองกันได้
แล้วก็ลงไปคุยกันข้างล่างก็เลือกให้เต็มที่จุใจเลย
ครับ ใช่ใช่โอเคเราพยายามจะขายหมดทุกเล่มแหละ
ถ้าเกิดคุณอยากอ่านคุณอยากได้
เออ ใช่คุณคุยกับผม
ก็ไปแล้วก็ อืม
แล้วก็มีพวก art ฮะพวก art เยอะอยู่ พวกหนังสือ art ฮะ
เยอะมาก
ศิลปะ ศิลปะเยอะอยู่ฮะทั้งในและต่างประเทศ
บางคนมาแล้วอยากซื้อเล่มหนึ่งแต่อีกเล่มหนึ่งเดี๋ยวขออ่านก่อน ขอนั่งอ่านนี้
โอ้ไม่มีปัญหาฮะ
ไม่มีปัญหาได้ตลอดยาว
ครับแต่อย่าเกินเวลา
โอเคเป็นเวลาปิดแค่นั้นเองได้ได้
<laughs> ครับครับ
อันนี้อย่างนี้หนังสือแปลของแพรวเลยอันนี้ก็ไม่เก่ามาก
อืม อืม ไม่เก่าฮะ
อันนี้เป็น
ครับ
อันนี้สุวิทย์ขาวปอด
ฮะ
อันนี้ของคุณสุวิทย์ขาวปอด
ฮะ
โอ้
โรเบิร์ตลัดลัมฮะ
โรเบิร์ตล่ำ โอ้อันนี้ดังเลยที่ดังเลย
ดังครับดังครับ ฮะ
ส่วนฝั่งนี้เหมือนกัน
ครับ ฝั่งนี้ก็มี fiction
ครับผม
มีอะไรต่างๆแล้วก็มีเป็นภาษาจีนฮะ
มีหนังสือจีนด้วย
มีหนังสือจีนด้วยฮะ
โอ้
เออ
เฮียอ่านออกไหมเนี่ยผมอ่านไม่ออก
พอได้ฮะ
พอได้โอ้สุดยอด
ครับพอดีไปศึกษามันหน่อย
โอ้นี่โอ้ยนี่ลายปัก
<laughs> ไม่เยอะ ครับ
โอ้ เล่มนี้เฮียขายเท่าไหร่เนี่ยบางคนอยากจะชอบนะเนี่ย
เออก็ไม่น่าจะประมาณ200อะไรอย่างเงี้ยฮะ
เล่มใหญ่เลย โอ้
เออ
ไฮยีนสมัยเก่าเลยลายปัก 125 แบบเออน่าสนใจ
อืม ครับ
ดีหนังสือใหม่สภาพดีด้วยเฮีย
สภาพดีฮะ ส่วนใหญ่เราเลือกมาประมาณ80ขึ้นไปอ่ะ เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์
อ๋อ
เพราะว่าถ้ามันโทรมมากๆมันขายไม่ได้อ่ะ ราคาก็ไม่ได้ด้วย
ได้ครับ
คนก็ไม่ซื้อ
ส่วนใหญ่คนมานี่ทุกเพศทุกวัยเลยไหม
อ๋อผมว่ามันน่าจะรุ่นเล็กๆนะรุ่นใหญ่ๆมันขึ้นชั้นสองไม่ไหว
อ๋อแต่นี่หนังสือจีนทั้งชุดเลย
หนังสือจีนหมดเลยฮะแต่ก่อนผมหนังสือไทยผมจะขายส่งฮะหนังสือจีนผมจะขายเองผมจะขายเยาวราชมา
อ่า อ๋อก็คือย่านนี้เลย
40 ปีแล้วผมขายที่เยาวราชย่านนี้เลย
แล้วเฮียเอามาจากไหนอ่ะ
เอาผมก็ซื้อในกรุงเทพเนี่ยฮะ
ก็คือเจ้าของเขาเป็นคนจีนแล้วอ่านมาแล้วแล้วก็ขายต่อ
และปริมณฑล ใช่ ใช่คนอาจจะไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยลูกหลานขายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ซื้อต่อมา
แต่เมื่อก่อนขายดีใช้ได้
ขายดีฮะเพราะผมโตมากับหนังสือจีนเนี่ยเพราะว่าหนังสือจีนไม่ผมกำไรเยอะ หนังสือไทยผมขายส่งไปมันกำไรน้อยแต่ว่าต้องส่งจำนวนมาก
อืม ครับผม
เออหนังสือจีนตอนเล่มเนี่ยผมกำไรเยอะกว่า เยอะมากเลยเละหมดเลย
ก็โอเคนะครับสำหรับคนชอบหนังสือที่บ้านผมก็กองประมาณนี้แหละ ถ้าคนมีกองดองก็ประมาณนี้ไอ้เขี้ยวขาว
<laughs> อืม อืม
หนังสือแปล แจ็คลอนดอนนะ
อืม
ไอ้เขี้ยวขาว เอาหนังสือดีๆทั้งนั้นดังๆนะแล้วก็นิตยสารก็มี
ครับมีฮะ ตอนนี้อาจจะน้อยไปหน่อยเพราะตอนนี้นิตยสารขายไม่ค่อยได้
อันนี้ก็หนังสือเด็ก
แต่ก็มีหนังสือเด็กมีฮะพวก
พวกการ์ตูนนิทาน
หนังสือเด็กเป็นภาษาอังกฤษ อืม
นิทานภาพอะไรพวกนี้
ฮะ เยอะฮะ
หนังสือจีน
ครับ
ก็มาเลือกดู
ครับต้องมาเลือกดูฮะ
มาใครสนใจตรงไหนก็มาดู
ของวอลต์ดิสนีย์เยอะแยะ
ได้ครับ
ครับ
โอ้ยเฮียนี่ขุมทรัพย์เลย ทรัพย์เลย
<laughs>
ส่วนใหญ่ก็จะสองชั้นแล้วก็มีตรงนู้น
ใช่มีห้องหนึ่ง
หลังนู้นจะเป็นหนังสือชุดนะส่วนใหญ่
มัน ไม่มันก็มั่วๆกัน
ครับ
<laughs> ไม่ได้จัดเหมือนกันเละ
ก็คือเลือกอยู่ตรงนู้นได้เลือกดูได้
มาเลือกดูได้ฮะแต่ก็ช่วยรักษาสภาพให้หน่อย
ก็เหมือนกันก็คืออย่าเอาน้ำเข้ามาอย่า
<laughs> อย่าทำให้ขาดมันขาดประจำนะฮะเราก็ตามหาคนทำไม่ได้นะ
อ๋อ
<laughs> แต่ก็ขอความร่วมมือ
ก็คือ เวลาหยิบเหยียบจับอะไรก็ระวังหน่อย
เออใช่ใช่ อ๋อผมว่า ก็ ดู Google Map นะ ในเพจที่เราปักหมุดไว้แล้วคุณก็นั่งรถไฟฟ้ามา ใต้ BRT มันจะผ่านแถวนี้ สองสถานีสถานีวัดมังกรกับสถานีลุมสถานีหัวลำโพง แล้วก็เดินเดินเข้ามาออกกำลังกายหน่อยก็ถึงง่ายๆฮะ
เฮียเปิดวันไหนถึงวันไหนบ้าง
อ๋อ ผมเปิดเกือบทุกวันเลยนะหยุดวันพุธวันเดียวฮะ เวลาก็ประมาณบ่ายโมงเป็นต้นไป ไว้ถึงประมาณ ในอดีตก็เปิดถึง1 ทุ่มแต่ตอนนี้เปิดแค่6 โมงเย็นเพราะว่ามันเศรษฐกิจไม่ค่อยดี
ก็ช่วงบ่ายๆถึงช่วงบ่ายนี้อยู่ตลอด
ช่วงบ่ายอยู่ตลอดฮะ
ทีนี้เฮียบอกว่าสำหรับคนที่มาไม่สะดวกเฮียมีแฟนเพจ Facebook ด้วย
ใช่ใช่
ชื่อ
ชื่อหนังสือเก่าเยาวราช Facebook ฮะ
ถ้าเกิดใครอยากถามหาหนังสือ
ใช่ถามได้ฮะเข้ามาที่ inbox เลยฮะ
โทรคุยกับเฮีย
ได้ฮะมีโทรศัพท์อยู่หน้าเพจเลยฮะ
หน้าเพจเลยบอกเบอร์ได้ไหมครับ
อ่า ได้ฮะ 0896784647
ครับขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวผม